สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ผม GLASSESBOY TM และวันนี้เราอยู่ที่โรงเรียนชุมแพศึกษากับรายการ
ชอสอข้างในมีอะไรบ้าง
วันนี้เรามาอยู่กับ อี พี ที่สองหลังจากที่ห่างหายกันประมาณโอ้โหก็หลายอาทิตย์อยู่นะฮะที่เราไม่ได้ลง อี พี สองก็มีหลายคนเรียกร้องกันมาพวกผมก็ไม่ค่อยว่างนะเออมันก็โคโควิดอะไรด้วยกว่าจะได้มานะครับ
ฝั่งนั้นผออยู่นะเราก็จะไปหลังเรียนก่อนเหมือนเดิม
หลังจาก อี พี ที่แล้วนะครับที่เราได้อ่ามารีวิวถึงโรงอาหารตรงนี้มันก็แบบตัดจบไปแบบละครไทยเราก็ไม่รู้ว่าคนจะคิดยังไงก็จะคิดแบบไอ้เหี้ยนี่แม่งตัดอะไรวะวันนี้เราก็จะมาต่อ
นะ
อี พี สองให้แล้วนะครับตามที่สัญญากันไว้อ่าวันนี้เราจะพาไปดูโซนกลางโรงเรียนแล้วก็หน้าโรงเรียนว่าตรงนู้นตรงนั้นตรงนี้มีอะไรบ้างหลังจากที่เรา ตัดจบไปเมื่อ อี พี ที่แล้วเราก็มาที่โรงอาหารเหมือนเดิม ก็อยากจะบอกว่า <laughs> เป็นการรอคอยที่โคตรจะนาน เพราะว่าผมก็ขี้เกียจมันก็โควงโควิดอะไรก็เคยบอกไปแล้วนะครับส่วนต่อมาตรงนี้ก็คืออ่าเขาเรียกว่า โครงการอาหารกลางวันของน้องๆม หนึ่งก็จะอยู่โซนข้างล่างตรงนี้
มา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 ที่ต่อไปนะฮะ นี่ที่ signature ของโรงเรียนชุมแพศึกษาคืออะไร โดมฮะ ใหญ่มาก ไปดูกันเลยนะฮะ
ตรงนี้คืออ่ามันเป็น เขาเรียกว่าซุ้มไผ่มันมีต้นไผ่เขาก็จะเอาไว้นั่งเล่นนะครับเป็นนั่งทำการบ้านนั่งอ่านหนังสือ
เอง
ตรงนู้นข้างหลังนู้น ก็จะเป็นโดมโรงเรียน
แล้วก็มีสนามวอลเลย์บอลอยู่ข้างในด้วยนะ
ใช่ครับสนามวอลเลย์บอลตรงนี้ก็คือสนามฟุตบอลเราจะพาไปดูห้องน้ำอ่าห้องน้ำหลังโรงอาหารกันว่า
สนามฟุตบอล มันจะเป็นยังไง
ตอนโอ้โห ไม่อยากใช้คำว่าโรงเรียนสีขาว ใช้คำว่าโรงเรียนสีเขียวผมบอกว่าอย่างนี้ก่อน
สายปืดทั้งนั้นนะฮะ
เออ
เขาจะก็ชอบมาปืดกันอยู่นี่ฮะ ปืดหมายที่นี้หมายถึงอะไรฮะปืด
ปืนนี่ก็คือกรึบกรึบ <laughs> ผมบอกเลยว่าเปลี่ยนจากโรงเรียนสีขาวเป็นโรงเรียนสีเขียวเถอะครับ
สายควนทั้งหลายแหละ
ตรงนี้คือ
ที่ล้างจาน
น้องๆมหนึ่งที่ล้างจานดูไว้ที่ล้างจานอยู่ตรงนี้
ล้างจานฮะ
นี่ห้องน้ำสีเขียวไม่ใช่ห้องน้ำสีขาวนะห้องน้ำสีเขียว
สายเขียว
ที่ล้างจานตรงนี้คือประวัติศาสตร์เพราะว่าก่อนที่ผมจะเป็นวงโยของโรงเรียนยุวศึกษาตรงนี้คือจุดรับสมัครเลยเพราะว่าเพื่อนผมพามาเข้าตรงนี้มันมาถามไงผมก็เลยต้องเข้าตรงนี้ไงพอมาเราจะพาไปดูอาคารเรียนที่เขาสร้างขึ้นมาเพราะว่าอาคารห้าโดนทุบเขาจะสร้างอาคารใหม่โอ้มดกัดที่
โอ้ยเจ็บปะล่ะ
อาคารเขาเรียกว่าอาคารชอนะครับอยู่ข้างๆหอประชุมอเนกประสงค์ของโรงเรียนเรา
ทานชอบ นี่ ถ่ายให้เขาดูนี่
อันนี้คือหอประชุมหอประชุมอเนกประสงค์อาคารชอจะอยู่ตรงนี้
นี่อ่าชอนี่จะยาวไปถึงข้างหลังหลังเรียนเลยเด้อ
ใช่ มันก็จะมีอาคารสออาคารสอคือเรือนชมพู
นี่ฮะอาคารสอง
อาคารสอคือห้องวงโยที่ อี พี ที่แล้วพามาดู อาคารชอคืออยู่หลังอาคารสออยู่หลังเวที ก็จะพามาดู signature ใหม่ของโรงเรียน เขาเรียกว่าผอ.นี่รู้สึกถูกชะตากับ
โคตรดี
signature นี้มากก็คือระเบียงใหม่ โอ้โห ไม่อยากพูดถึงราคาเราไม่พูดกันดีกว่า มันเป็นเรื่องความลับของราชการ เราก็จะพาไปดูอาคารชอคือหมวดศิลปะที่เราวันนั้นเราว่าจะเด็ดมะม่วงไปกิน
มา เราก็มาดูกันว่ามะม่วงยังอยู่ไหมนะ
อ่า อาคารชอ ตรงนี้คืออาคารชอ
ยาวไปนู่นเลยฮะ
ส่วนตรงนี้มันคือห้องน้ำเก่าที่เขาทุบไว้
ซึ่งมันไม่ใช่ห้องน้ำหรอกอ่ะพูดง่ายๆ
อ่า เขาเรียกว่าห้องดับจิต
ห้องอบรมควัน
เข้าไปคือตาย
<laughs> อบรมควัน
นี่เราก็ได้วาร์ปมาที่อาคารห้าที่กำลังสร้างใหม่
ใหญ่มากนะเจ๊ะ
โคตรใหญ่ เราจะพาไปดู อ่า เขาเรียกว่าห้องเรียนพิเศษ อาคารห้องเรียนพิเศษอาคารหก
นี่
ห้องมหนึ่ง
นี่ฮะแต่ก่อนนี่ตรงนี้เป็นอาคารสี่ฮะลานใหญ่มาก
ตรงนี้คืออาคารสี่ลานใหญ่ๆตรงเนี้ย
แต่ว่าเขาทุบแล้ว
ใช่เขาทุบ
ก็เลยเป็นลานจอดรถ
ตรงนู้น อาคารหก
และ
น้องๆมหนึ่งห้องเรียนพิเศษ และอาคารสามที่อยู่ของผอ.ตรงนี้คือสหกรณ์โรงเรียน
ที่นี่คือ signature ของชสเหมือนกันฮะ
ใช่
ในช่วงหลังๆมานี่มีคนมาถ่ายรูปเยอะมากเลยนะมันสวยมาก
สหกรณ์โรงเรียนคือจุดรวมพลของซอมบี้ทั้งหลาย เพราะว่าตอนกลางวันนี่โอ้โห
เฮียนึกว่าซอมบี้มาบุกสหกรณ์
คน
ตอนเช้าไม่อยากจะพูดถึงนะฮะ
เยอะแยะนะครับ เราก็เดินมาที่ถนนเส้นกลางโรงเรียน ตรงนี้คือห้องประชาสัมพันธ์ ซึ่งน้องๆเข้ามาใหม่หรือพี่ๆที่อยู่โรงเรียนนี้ก็อาจจะรู้จักกันดีไปแล้ว ตรงนี้คือโรงจอดรถที่เขาสร้างใหม่ก็ดีไม่ดีก็มาดูเอานะครับ เพราะว่าผมก็ไม่รู้
ลงจอดรถมันสุดยอดจริงๆราคาไม่ต้องพูด
เราจะพาไปดูอาคารสองกับอาคารหนึ่งแต่เราจะไม่ขึ้นไปนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันเป็นช่วงปิดเทอมอะเนาะ
เขาด่าแล้วเขาด่า
เราก็ไม่อยากเข้าไปอะไรมากมาย มันก็ไม่มีคน ถ้ามีคนก็อาจจะสนุกกว่านี้
เขาสอบอยู่เขาสอบอยู่
ตอนนี้เขาก็สอบอยู่ เราก็จะพูดเสียงดังไม่ค่อยได้ ตรงนี้คืออาคารสอง ตรงนี้คืออาคารหนึ่ง เราจะพาไปดู อ่า เขาเรียกว่าสนามบาสเกตบอล
สอบอยู่นะจ๊ะไม่ได้ไม่ได้นะเดี๋ยวเขาด่า
ตอนนี้เขาสอบอยู่นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้คือหน้าเสาธง พี่ๆสภาหรือว่าคุณครูก็จะมายืนให้โอวาท ส่วนตรงนู้น
ยืนให้ผม
สนามบาสเกตบอล วันไหนที่เด็กนักเรียนทำไม่ดี จะเป็นยังไง
เขาจะยืนให้โอวาทเราซะนานเลย
เออ ผอ.ก็ไม่สงสารเด็กเลย
วันไหน ถึงว่าตำรวจมาจับนะคือครูก็ยืนล้อมรอบเด็กเรียนเลยก็ส่วนมากตอนเย็นที่นี่เขาจะอ่าลานหน้าเสาธงเขาจะชอบมาเตะบอลกันครับ
<laughs> เตะฟุตซอลนะ ส่วน
บางวันก็จะมีสาวๆมาเต้นแหละนะหนุ่มๆเราก็มาชอบดูสาวๆเต้นน่ะเด้นอกคนอย่างเราเนี่ย
<laughs> ส่วนมากเขาก็ไปนั่งเล่นลานธรรมนะ เพราะมันเป็น อ่า เขาเรียกว่าที่สงบที่สุดแล้วในโรงเรียนนะ
ใช่นะแต่ผมว่าก็ไม่ค่อยสงบแล้วนะเดี๋ยวนี้
<laughs> เดี๋ยวนี้คนก็ไปเยอะนะครับ โควงโควิดนี่
โอ้โห
โอ้โห ใครว่ามาโรงเรียนแล้วปลอดภัยนะครับ
ไอ้เหี้ยอันตรายชิบหายนะฮะ
ยิ่งเข้าสหกรณ์โอ้โห ไม่มีทางหายใจอ่ะ
ครับ ตัด ผู้ใดมีผู้สาวนี่โอ้ผู้ใดมีผู้สาวนี่จะชอบมานั่งกับผู้สาวได้ที่ลานทำนี่
เออ
โอ้ยไม่ไหวเลย
เขาเรียกว่าจุดแห่งความรักยิ่งวันวาเลนไทน์นะครับใครไม่มีคู่ห้ามมาโรงเรียนเด็ดขาด
ฮะคุณจะโดนล้อเลยฮะ
แต่ว่าโชคดีที่ปีนี้อ่าวันวาเลนไทน์ฝนมันตกใส่
โคตรโง่ไอ้พวกเหี้ยนั่นนะ
<laughs> พวก คนที่ไม่มีคู่ก็โอ้โล่งใจ ว่าจะไม่มาโรงเรียน
ครับใครที่มีคู่ผมก็ยินดีด้วยละ
เออ
ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกแต่ว่า
<laughs>
<laughs> ผมก็อยากมีละ
อ่าฝากไว้ด้วยนะครับน้องๆมหนึ่งมสองมสามอ่าที่อยากจะเข้าวงโยประชาสัมพันธ์ตรงนี้เลยเพราะว่าผมก็เป็นรุ่นพี่วงโยอ่าก็แบบมาช่วยกันเล่นดนตรีบ้างนะครับ
คนน้อยช่วงเนี้ย
คนน้อย
มาช่วยช่วยกัน
ใครใครที่รู้ว่าตัวเองชอบดนตรีมีทักษะด้านดนตรีอ่าชอบเล่นดนตรีเป็นชีวิตจิตใจเข้ามาสอบถามได้หรือทักมาหาผมใน
ค่ะ
Facebook ส่วนตัวที่ใต้ description นี้นะครับทักมาถามกันได้ว่ามันเป็นยังไงรายละเอียดเป็นยังไงอยากสอบถามอะไรก็ทักมาได้ถ้าไม่อยากทักก็มาที่เรือนชมพูสอหนึ่งตามที่ผมบอกคลิปที่แล้ว
ถ้าถ้าใครอยากจีบผมก็ชื่อเฟซผมก็อยู่ข้างใต้นี้
อ่านี่นะครับ Taiphob sihonghoi
ฝากใส่ชื่อเฟซด้วยนะ
ใครอยากสนับสนุนวงโยนะครับเพราะว่าตอนนี้ขาดแคลนมากเป็นวงโยที่จนจนอ่าฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจก็อย่าลืมทักกันเข้ามาหรือทักไปหา Facebook ที่เราขึ้นมาให้ตรงนี้วงโยตวาทิตอุเบกษาทักกันไปได้หรือใต้ description นี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะพาไปดูลานธรรมแล้วก็ไปดูอ่ารั้วที่หน้าโรงเรียนสร้างใหม่ว่ามันจะสวยขนาดไหนสมกับเงินที่พวกเราเสียกันไหมเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันแล้วก็ไปดูหมวดสุขาศึกษาหมวดสังคมก็จะอยู่
ว่า บนอาคารหนึ่งแต่ว่าเราขึ้นไม่ได้เขาสอบอยู่นะฮะ
หมวดสังคมอยู่อาคารหนึ่งหมวดภาษาไทยอยู่อาคารสองคณิตศาสตร์
อืม อยู่อาคารสอง
อยู่อาคารสองชั้นล่างสุด
จากห้องน้ำ
วิทยาศาสตร์อยู่อาคารสาม
สามชั้นสองฮะ
อังกฤษอยู่อาคารหกศิลปะอยู่อาคารชอ
ไกลฮะ ไกลฮะใครอยากตามไปแก้ศูนย์วิชาไหนโอ้ตายเลยฮะไกลเลย
การงานนี่การงานนี่เขาเรียกว่าอาคารหัตถกรรม
อยู่ข้างหลังสุดเลยนะฮะ
ใช่การงานนี้พวกอยู่ทั้งหลังสุด
หลังอาคารอ่ะหัตถกรรมก็นั่นแหละไอ้ไอ้อะไรนะสวน เขาปลูกผักนั่นแหละ
อ่าสวนโคก
โคกหนองนาเออ
โคกหนองนาเออหรือว่าพวกผมก็จะเรียกโคกหนองยีเกิงนะครับ
ไปดูรั้วหน้าโรงเรียนกันเลยว่าจะ สมราคาไหม
ใช่เดี๋ยวเราพาไปดูลานธรรมก่อนอันดับแรกตอนตรงนี้คือลานธรรมลานทองเขาเรียกว่าที่สงบจิตสงบใจแต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยสงบจิตสงบใจเพราะว่าคนแม่งก็เยอะเยอะชิบหายยุงก็เยอะอย่ามานั่งเล่นนะครับจนไข้เลือดออกผมไม่ว่าด้วยนะ
เพราะ ที่เรา ที่ ผมพูดง่ายๆครับเหม็นตีนไอ้เหี้ย
เออ
ไปนั่งอัดกันข้างในร้านทำ
ลานธรรมใครอยากทำการบ้านพักเที่ยงหรือครูไม่สอนก็มานั่งเล่นตรงนี้เราจะพาไปดูอ่าเขาเรียกว่ารั้วที่สร้างใหม่ ส่วนตรงนี้ตามที่ผมบอกหมวดสุขศึกษาเราก็จะไปดูหน้าโรงเรียนกันเลยอ่าเราก็มาถึงส่วนหน้าโรงเรียนตอนเลิกเขาก็จะเรียกว่าตลาดนัดย่อมย่อมเพราะว่า
ตลาดย่อมคือคนโคตรพ่อคนแม่เยอะ
เออเยอะชิบหาย
รถนี่จะเลนเนี้ยคือสองเลนเนี้ยเขาจะปิดไปเลยฮะ
ใช่
แบบคนแม่งเยอะมากโล่ง
ตรงเนี้ยทางเท้าตรงเนี้ยไม่มีแต่ตลาดไม่รู้มาได้ไงแล้วคนโคตรเยอะแล้วช่วงที่ไม่เป็นโควิดนะโอ้โห เขาเรียกว่าเดินแทบไม่ได้นะครับ ต้องเดินลงถนนนะคิดดูแล้วรถนี่โคตรเยอะ
รถก็มาไวฮะ
ใช่ อาจจะมีเสียงรบกวนจากรถบนท้องถนนหน่อยนะครับ ก็อยากจะบอกว่าคลิปการรีวิวโรงเรียนชุมแพศึกษา สอง อี พี นี้เป็นคลิปที่คร่าวๆที่พวกผมก็อาจจะเหงาแล้วก็ถ่ายเล่นๆ อาจจะมีคำพูดคำจา
ที่ไม่สุภาพ
ก็ต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้คำไหนที่คิดว่าไม่สมควรผมก็ต้องกราบขอโทษกราบขออภัยไว้ตรงนี้สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องลาไปด้วยป้ายชุมแพศึกษาสวยๆ สวัสดีครับ